ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนก่อนที่ เพื่อนๆจะได้ชม นะครับจะได้รับชมรับฟังนี่ ก็ก็ผมขอเรียนไว้ก่อนนะครับไม่ไม่ให้ดราม่านะครับเพราะว่า ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ในฐานะที่เป็นมือใหม่ในการหัดเลี้ยงบอนสี นะครับ ก็มีประสบการณ์อะไรก็อยากเอามาแชร์มา มาอวดว่าง่าย พูดง่ายๆคือเอามาอวดนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะ ได้ได้รับชมรับฟังแล้วก็อาจจะชอบไม่ชอบยังไงก็ผมขอความกรุณานะครับไม่ไม่ต้องดราม่านะครับสำหรับประเด็นในคลิปนี้นะครับ สิ่ง สิ่งที่ผมอยากอยากนำเสนอนี่ก็คือว่า อยากเล่าประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์ของตัวผมเองว่า ตั้งแต่หัดเลี้ยงบอนสีมาไม่ไม่กี่เดือนนี่นะครับก็ก็รู้สึกว่า ได้รับได้รับความสุขนะครับ ความสุขความพอใจ รู้สึกว่าจะจะได้รับประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่ว่าที่ ที่ให้ที่ให้แก่ตัวผมเองว่า ในเรื่อง ความสุขที่ได้เลี้ยงได้ลุ้นนะครับ ซึ่งผมเลี้ยงบอนสีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับหลายหลายชนิดหลายพันธุ์หลายสายพันธุ์นะครับ แต่มีตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ประทับใจ นะครับก็คือ เมือง บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมผมประทับใจยังไงผมจะเล่าให้ฟัง คือ คือจากหลายๆอย่างหลายๆชนิดที่ผมเลี้ยงและผมหัดผ่า หัดผ่าหัวบอนสีและ ก็ผ่าแล้วก็ขึ้นเป็นต้นนะครับ ก็มีมีไอ้เจ้าเจ้าเมืองเกาะเกร็ดนี่แหละครับที่ที่ ที่มัน ผมมีความรู้สึกว่ามันให้ความสุขผมมากกว่าตัวอื่น เพราะอะไรนะครับ เพราะเรื่องความลุ้น นะครับ ได้ลุ้นได้ดูได้ทุกวันนี่ต้องมาเปิดดูต้องมานั่งส่องมานั่งตั้งแต่ผ่าหัวอยู่ในกระบะ ดูมันจะงอก พอมันงอกออกมาแล้วนี่งอกออกมาเป็นอ่าเป็นหน่อออกมานี่ ผมนี่ก็เป็นคนใจร้อนผมก็จะเอาหน่อเลยนะครับ เอาหน่อออกมาแยกออกมาใส่ กระถางผมจะแยกออกมาเลยนะจากกระบอกกระบะสะ กระบะเพาะ นะครับ ซึ่งทุกสายพันธุ์อ่ะเขาก็จะเหมือนคล้ายๆกัน นะครับอย่างเช่น หงสุวรรณอย่างนี้ออกมาก็ก็เหมือนเหมือนกันนะครับนางไหม ที่ผมผ่าอยู่สามสี่ชนิดคกหลงตะละแม่กสุมา นี่หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งคือเขาแตกหน่อออกมา เขาแตกใบแตกอะไรออกมานี่ ทุกต้นเขาจะเหมือนกัน แต่มีเจ้าเกาะเกร็ดนี่ผม ผมคิดว่ามันให้ความสุขผมในเรื่องการลุ้น เพราะ เพราะแต่ละต้นแต่ละ ใบที่ออกมาเขาจะไม่เหมือนกันตลอด นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งมันทำให้เราได้ ได้ ได้หลั่งสารแห่งความสุขออกมาเวลาได้ลุ้น อย่างเช่นต้นนี้ เอามาดูต้นแรกเลยนะครับ เนี่ย ออกมา ออกมานี่สีเขียวเลยครับ ไอ้ตัวนี้สีเขียวนี่ยังไม่เห็นจุด ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ ไอ้นี้ก็ เรารู้ว่ามันเป็นเขียวแล้ว อีกหน่อนึงออกมานะครับ ผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าผมลุ้นผมมีความสุขไง อย่างเช่น อ่า ไอ้ต้นนี้ก็มากับ ไอ้ ไอ้ชุดนี้ผมผ่าพร้อมกันเลยนะครับ มันก็งอกไม่พร้อมกันหรอก เนี่ย ชุดนี้ออกมาเป็นสีเหลืองเลย ไอ้ต้นนี้นี่ เอ๊ะ มันก็ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนกันนะ ไอ้ตัวแรกนี่ สีเขียว อันตัวนี้สีเหลืองออกมาเลย นี่ นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าผมว่ามันได้ลุ้นแหละ มันจะเหลืองหรือจะเขียวใช่ไหมครับ แต่บางต้นออกมานี่ขาวมาเลยทีนี้ ต้นนี้นี่ขาวออกมาเลยครับ ขาวแล้วก็ มี มีเม็ดสีชมพูกระจายไปทั่วๆ ตัวนี้ใบ ใบใหญ่กว่าสองต้นแรกแล้ว ก็ ก็จะเห็นเม็ดออกมาชัดเจน อันนี้ขาวเลยนะครับ แล้วต้นนี้อ่ะ ต้นนี้ก็ออกขาวก็มี ไอ้ริมๆมันก็ออกขาวๆแล้วก็ อ่า แล้วก็จะมีเขียวอ่อน กระดูกออกเขียวอ่อน อ่า ไอ้เม็ดสีแดงเข้มนะครับ สีเลือดนก นะครับ อันตัวนี้ก็ออกมาเนี่ย ทั้งๆที่กับ กับต้นนี้นี่คล้ายๆกันนะครับ แต่ แต่ตัวนี้ออกเหลือง อ่า ต้นที่ ต้นนี้นี่ออกขาวเลยนะครับ นะครับ ดู ดู ดูความ ความสวยงามของเขา ความน่าลุ้นของเขา ที่ผมบอกว่าเรามีความสุขเมื่อต่อเมื่อได้ลุ้นนี่แหละ อย่าง อย่างต้นนี้ ต้นนี้ออกเขียว เขียวแบบเขียวเข้มเลยนะครับ แล้วก็มาดูลุ้น อ่า มีเม็ด สีขาวกับสีนี่กระจายไป ลักษณะเขาจะไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนี่ เราก็จะมีความสุขในตอนลุ้นนี่แหละ ใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้ผมเอามาเฉพาะต้นที่มีใบเดียวก่อนนะครับ เอามาให้ชม อย่างตัวนี้นี่ก็ถือว่า เขาจะออกด่างแล้ว ด่างเหลืองนะครับเหลืองเหลืองเขียวอ่อนนะครับ เม็ดเขาก็ เม็ดสีเลือดนกสีขาวนั้นก็จะจายไปทั่วๆนะครับ อันนี้คือ คือพูดง่ายๆว่า ไอเรามีความสุขก็ตอนลุ้นนี่แหละนะครับเช้าขึ้นมาก็มาลุ้นลุ้นเมื่อมันเกิดออกมาใบเดียวนี่ใบแรกเขาจะเป็นเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมีหลากหลาย อย่างอย่างต้นนี้นี่ผมถือว่าเป็นเป็นเทพเลยนะครับถือว่า ใบแรกเขาสวยตั้งแต่ใบแรกเลย ด่างเหลือง นะครับเม็ด เม็ดเลือดนกเม็ดสีขาวก็ชัดเจนกระจายอยู่ทั่วใบนะครับไอ้ตัวนี้ผมถือว่า ในเจ็ดต้นที่ผมเอาให้ชมนี่ผมว่าต้นนี้นะ ถือว่า ถือว่าผมผมชอบมากที่สุดนะครับถ้าจะดูดูความสวยงามของเขา นะครับถือว่า เทพมากๆพูดง่ายๆว่าเขาเป็นเทพมากๆละไอ้ไอ้ต้นนี้ ซึ่งถ้าใครที่เลี้ยงบอนสี เมืองเกาะเกร็ดแล้วก็จะรู้ดีว่า ว่า ว่าบอนสีที่มันสวยมันสวยยังไงใช่ไหมอันนี้คือใบแรกนะครับคือใบแรกที่มีมาแล้วก็ เราก็ได้ลุ้นแล้วไง เออไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้มันแก่ถึงจะกัดสีหรืออะไรนะครับอันนี้ผมก็เลี้ยงปกตินะครับไอ้ ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับกับขี้วัวอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่อะไรอะไรมันเพิ่มเติม ไปจากธรรมชาติมากนักนะครับ นี่คือ คือสิ่งที่ผมนำนำเรียนอยู่ ในวันนี้นำเสนอวันนี้ก็คืออยากจะให้ อยากจะเล่าประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ว่า เราทำให้เรามีความสุขยังไง นะครับคือการได้ลุ้น ได้ลุ้นว่าแต่ละต้นแต่ละใบเขาจะไม่เหมือนกันเลยอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้ว แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากทิ้งท้ายก่อนที่จะผมจะหมด คลิปนี้นะครับก็คือ ผมเห็นในโซเชียลนะครับ หรือมีคนโทรเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปผมก่อนว่า ไอ้เขาซื้อบอนสีเมืองเกาะเกร็ดไปนี่ ยังไม่ด่าง เขาก็จะไม่ด่างเลยใช่ไหม เขาถามผมมามีคนหนึ่งถามผมมาว่า ผมบอกเลยเลยว่า บอนด่างนี่ยังไงเขาก็ด่างนะครับไม่อย่างเช่นต้นนี้นี่ ต้นนี้นี่ ถือว่าเขายังไม่ด่าง แต่ต่อไปใบที่สองใบที่สาม เขาก็จะต้องด่างเมื่อเขามียีนด่างแล้วยังไงเขาก็ด่างนะครับไม่ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับว่า อ่าไอ้บอนด่างนี่ยังไงก็ด่าง บางทีผมเห็น บางคนไม่รู้ว่าโจรหรือเปล่านะครับว่า เอาบอนสีเมืองเกาะเกร็ดมาโพสต์ขายในราคา หลักพันอย่างนี้ หลักร้อยอย่างนี้ ก็เริ่มมีซึ่งซึ่งผมไม่ ถ้าคนเลี้ยงบอนสีเมืองเกาะเกร็ดจริงๆแล้วนี่ เขาจะต้องเชื่อมั่นว่ายังไงมันต้องด่างนะครับ จะไปขายถูกๆในสภาพปัจจุบันนี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ระวังกันด้วยนะครับผมฝากเตือนนะครับว่า ถ้าเราไปซื้อ ก็ดูตลาดด้วยถ้ามัน ถ้าราคาเขายังแพงๆอยู่นี่เพราะบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนี่ราคายังแพงอยู่นะครับ ถ้าราคายังแพงๆนี่เราไปขาย หลักร้อยอย่างนี้ก็แสดงเชื่อได้เลยว่า สำหรับผมแล้วผมไม่กล้าซื้อนะครับถ้าถูกเกินไปนี่มัน มันคงไม่ใช่ แต่ถ้าหากว่าคนเขาเพาะเลี้ยง เมืองเกาะเกร็ดเพื่อจำหน่ายจริงๆเพื่อแบ่งปันจริงๆนี่ คงไม่มีใครแล้วก็ที่ ที่จะขายในในราคาต่ำนะครับเพราะเพราะต่อไปมันยังไงมันต้อง มันต้องสวยนะครับถ้ามีสองใบสามใบ เขาจะ แต่ละใบเขาจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะด่าง อ่าเขาจะด่างยังไงเขาก็ต้องด่างนะครับ อืมอย่างเช่นใบนี้นี่เห็นที่สวยนี่ ใบต่อมาอาจจะเขียวปีก็ได้นะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับเขามีโอกาสเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นนี่ผมก็ ในคลิปนี้ผมก็อยากฝากฝากไว้เป็นข้อคิดไว้ นะครับ แต่สำหรับผมแล้วนี่ผม ผมว่าบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนี่ ให้ ให้คุณค่าทางจิตใจให้ผม มากกว่าทุก ทุกสายพันธุ์นะครับมิไม่ใช่ว่าเขามีราคาแพงอย่างเดียวนะครับแต่ แต่แต่ความสวยงามความได้ลุ้น ความ เช้ามาได้ ได้มีโอกาสสัมผัสได้มีโอกาสได้ส่องได้ดูแล้วก็ ทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุข เกิดขึ้นได้นี่ผมว่า ผมว่ามอนสีเมืองเกาะเกร็ดให้อะไรอะไรนี่กับผมมากเหมือนกันครับ